มือซ้ายมาละให้มือขวา มือขวาไปได้มา
อ่าเตะอ่าว่า ใช่ไหมมันก็ไม่ดีอย่างหนึ่งคนทำอันตรายครับ
อร่อยไหมอร่อยไหม
ไฟไหม้ง่าย
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
อันนี้มีกระดูกอ่อนนั่น
ไอ้โต้ อ่อนที่ไม่อ่อน มึงไปไหนวะน่ะ
สุดยอดเลยครับ
โต้อยู่เดี๋ยวบอกข่าวดีไม่ได้
มือใช้ได้หรือเปล่า
ลองบอกว่าไม่ได้ไม่ได้กินอีกเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้ฟังครับมับเข้าไป นี่เด็ดผักใส่เยี่ยม นี่พล่าเนื้อ
นะครับ
ก่อนกลับมากลับ
อันนี้เป็นย่างไส้กรอกครับย่างเนื้อครับโอ้
ไอ้เหี้ยมันได้ไอ้รถนี่
เสร็จงานขึ้นแผงครับ
นั่นอะ SW แล้วกัน
ทีมงานจัดการครับ
หนีเหี้ยทุกอย่างรถไหน
น่ากินมากเตาพิเศษ โตโต้ FC เขาสั่งเตาเนี่ยราคาเท่าไหร่เนี่ย
ฟรีเลย
ฮะ ฟรีขอให้มีองค์
ขอให้มีโอ่งนะครับไม่โอ่งแตกด้วยนะไม่เอาโอ่งเต็มใบ
องค์ดีไม่ได้องค์ดีก็ไม่ได้อีก
โอ่งดีก็ไม่เอา
โอ้ ถ้าไปย่างขายตลาดนัดนี่เขาเห็นโอ่งเขาซื้อนี่
ซื้อโอ่งไหม
ซื้อโอ่งนี่แหละซื้อเตาไปกลับบ้าน
ยายมายายบอกว่า เอ๊ะเตากูทำไอ้โอ่งกูใส่น้ำไว้ทำไมเป็นอย่างนี้
นะ
งานเข้าแล้วกู
<laughs> แกชอบแกชอบ
เอาเจ้าของบ้านไม่ใช่เหรอ
เออเจ้าของบ้านไม่ใช่เหรอ
แล้วพี่ก็หอมแก้มไปปอดนึงจบแล้ว
โอ้ย
ไส้กรอกแมคโครป่ะน่ะ
ไม่รู้พี่เขาเอามาขาย
ขายให้เมื่อวาน
เมื่อวานอะ ถุงละ100เนาะ
เอาเหรอ
ถุงละ100
โอ้พอกิน
เมื่อวานหมดไปถุงนึงแล้ว
โอ้ผมเซฟแล้วเนอะ
จริงดิ
เมื่อวานทอด
วันไหนอ่ะ
เมื่อวานทอด
เกือบวันเกือบพันเกือบพัน500-600 500-600ตายกันบ่ะ
อะไรนะ
ไม่ถึง10 วันละเว้ย เงินจะหมดละเว้ย
หมดก็กลับบ้านตัว
เฮ้ย พรุ่งนี้กินมาม่า
เนื้อย่างใช่ไหมเนี่ย
ใช่พี่มีเนื้อกับหมูติดหลังเรียบเลย
อ๋อ
แม่งมันเดินหรือเปล่าวะแม่งนอนทับยุงได้เนี่ยสุดยอดอ่ะ
สุดยอดละครด้วย
ไม่ใช่เหรอ
นะทั้งคู่ทั้งคู่
โอ้วัยรุ่น
ในห้องก็ดังนอกห้องก็ดัง
ห้องคิงเนี่ยตีสี่ลุกไปพิติ๊กติ๊กอ่ะ เหี้ย
<laughs>
ปุ๊กให้ตีสี่
เอ้า
ไอ้รายการปลุกเหรอ
โอ้สุดยอด
คนขยันก็ตื่นตี 4แล้วนาฬิกาต้องปลุก
ไม่ปกติ
เอาปูไปขี้
ไม่ปกติไอ้นี่ ปลุกไปหวานแห
กลัวเป็นหลอน แกเลยไม่เอา
คนเรา ผมเป็นห่วงมากเมื่อคืนเนี่ย บอกโอ้ตายแล้วกู
ขึ้นแผ่นด้วยนะ
ใช่แล้วขึ้นแผ่นด้วย
พรุ่งนี้งานหนักด้วยขึ้นแผ่น
ถ้าเป็นวันนี้ไม่กลัวเลยนะ
ก็วันนี้ไงขึ้นแผ่น
ไม่ใช่ถ้ากินวันนี้ไม่กลัวเลยนะเพราะว่าขึ้นแผ่นเสร็จแล้ว
ทีมงานมาตรฐาน รู้มือไม่งั้นเขาไม่กินเยอะหรอก
มาตรฐานน้อย
<laughs>
มาตรฐานน้อย
หลังๆมาตรฐานตกอ่ะ
สองคนเนี่ยดูได้ที่ไหนล่ะ
อันนี้เป็นเรื่องปกติหน้ามันจะเหมือนตื่นอยู่แล้ว
หน้าไม่อยากตื่นอยู่แล้ว เอาใครทำแจ่ว
แต่ส่วนอื่นตื่นตลอด
เกือบจะหลับแต่กลับมาได้นะ
จะหลับกลับมาได้
เอาแล้ว
อันนี้หอมหั่นทำไมเนี่ยพี่
จะผ้า
อ๋อพลาอ๋อพลา มีตะไคร้นะ เอ้ย ใบมะกรูด
ใบมะกรูดใส่ทำไม
ใบมะกรูดไม่เอา
ไม่กินด้วยละ
ก็ว่าไม่ก็ว่านึกว่าใส่เหมือนบ้านผม
ไม่กินละใบมะกรูดอ่ะ
ไม่กินก็ไปนอน
เอาอะไรบ้าง
ตะไคร้ครับ เดี๋ยวไปรับน้องมาด้วย
นี่ แผนกย่าง
ตะไคร้พรุ่งนี้จะได้ตกเยอะๆไม่ต้องไปทำงาน เด็กทั้งวัน
ออกเส้นรีสอร์ทพี่เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายมาฝั่งนี้มาฝั่งวัด
ไส้กรอกไส้กรอกหมูเนี่ยพี่ชัยเนาะ
พี่ไม่มีซ่อมเหรอเหลือง มีดิ
ไม่จะเอามา
นี่ ที่ย่างโคตรเท่เลยว่ะ ยังไงทิว
ประดิษฐ์
เคยเห็นนะ เอาลองย่างเลย
อันนี้เราต้องรอ
เอ้ยฝึกงานเสร็จไปบอกแม่ว่าลูกพี่พาไปกินเหล้าผมกินเหล้าเก่งนะครับ <laughs> เป็นโจ้ไม่โจ้
ไม่โจ้เชียงใหม่
โจ้คนบ้านเดียวกันแล้วเหรอ
เป็นคนที่ไหนครับ
ไม่แปลกไม่แปลก
โอ้
โอ้ไม่ครับ
ไกลอยู่
เพราะว่าคู่คีกับ ที่เราอยู่นี่มือเนาะ
กล้าพูดอีกนะ
ผมเป็นคนฝางนี่นะ
คนฝางเนาะ
เรื่อง
ตานั่ง
อันนี้อยู่หลังการประมง
อ๋อผมไม่รู้จักหรอกครับ
โอ้แย่เลยถ้าพูดจากการประมงนี่แย่แล้วมันได้คนฝางไปแล้ว
ทิว
มึงบอกน้องเดี๋ยวอยู่ไหนแล้วมึงจะเล่านี่กี่ขวด เหล้าซื้อนี่ก็ได้ไม่เหล้าซื้อตรงนี้ซื้อนี่ก็ได้ไม่ได้ครับ
โอ้โหโคตรน่ากินนะทิวนะ
เนี่ยเวลาเสียงดังพูดไม่ได้
โอ่งโคตรสวยอ่ะคลาสสิกมากเลยนะ
นอกจากตรงนี้
โคตรชอบเตาเลยว่ะตัว
พี่เรื่องจะไปซื้อเตาผมบอกซื้อเซอร์ทำไมล่ะ
ไม่แล้วมันอบด้วยเนาะมันร้อนข้างในด้วยเนาะ เขาท่าไป อันนี้แกงปลากด แกงนะเนาะแกงปลากด
ทำไมมันถึงปิดธนาคาร
ปลากดเหลืองปลากดเหลือง
บ้าวันแม่มันวันที่12
มันแม่ใหม่มัน
ไม่ใหม่ วันใหม่
ไข่สองลูกอ่ะ
น่า เนี่ยข้าตลอดกินแต่น้ำมันเนี่ย
เนาะนัดเนาะอร่อยด้วยนะ
ร้านนั้นอร่อยอยู่แล้ว ร้านนั้นอ่ะ
เอ้าทำไมใส่เพิ่มอ่ะ
ฮะ
มันให้มันเปรี้ยวเว้ย
อ๋อตอนแรกมันไม่ส้มมันบ่
เอาแล้วเสียงทำไมไม่มีวะ
โอ้มีเชฟมาทำกับแกล้มมากินวันนี้
เอาเหรอ
ผมไปไหนไม่มีอดตายถ้ามีตังค์ ถ้าไม่มีตังค์อดตาย
อิ่มตาย
ลูกพี่บี ออกมาแล้วเหรอ
มาแล้ว
ไม่มีมาแล้ว
ดีนะไม่หิ้วคอมาอีกเนาะเมื่อกี้เนาะ
พอ
ฮะ ไม่เอาตังค์ขอให้เติม
ลืมมาเอาสูตรแกงปลาเนาะ
ทุกวันนี้อะไร
เดี๋ยวมึงมาขายอีกเนาะ เขามีที่ขายปลาแล้วคราวนี้
มึงบอกว่าเพิ่งตกแต่ปลาเย็นจิ๊บเลย
เหรอ
เพิ่งตกมาค่ะ
ที่อีสานกะดูปลาสิโอ้ยปลาตัวใหญ่ สั่นมาเลยโอ้โห
รายการไหม
แจ๋ว ตักใส่หม้อ
อ๋อจะใช้หม้อต่อใช้กระทะต่อ
ร้อนร้อนร้อนจำบ่ได้ให้หลายคน
ช่วยอย่างเดียวพอวันนี้ตำข้าวคั่วอย่างเดียวพอ เพราะว่าทีมงานเขามีฝีมือ สุดยอดฝีมือ จากแม่ริมเชียงใหม่
เดี๋ยวบะลำสักร้านสองร้าน
แล้วนี่จะมาเกงอะไรสิไปจะ
วันนี้
แม่ทำอะไรแม่แตงไอ้พวกนี้อยู่
มาเลง
แม่แตงเหรอ
แม่แตง กินเลยเปิดกิน
โอ๊ยเปิดเราไม่มีคนกินเยอะเอาไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวจะเสีย
พี่จีนเต็มค่าพี่ชื่อผมกี่พักดองเนี่ย
ตัดกำลังเนี่ยนะ
ลงปูนอ่ะ
ครับ
ไอ้ข้างหลังโรงปูนที่เขาขายไปอ่ะ
ของแท้
ไดมอนด์
เออเขาทำหรือยังวะ
ยัง
มันต้องคาด้วย
ยังครับเฮ้ยมึงไปติดต่อมาเดี๋ยวกูให้หลายหมื่นเลย
ทำได้อยู่
อะไรนะ
โอ้เร็วขึ้นเว้ยเดี๋ยว
มันเป็นน้อง
เติมน้ำมันแล้วเร็วขึ้นเว้ย
ไอ้หนุ่ม
มีพลัง
เออของแท้เว้ย
อยู่ทำงานที่นั่น
มึงจำเมื่อก่อนที่เคยคุย อย่างที่เราทำที่พิบูลคอนกรีต
เราตัดภาพไปที่ดูที่นานูคนหล่อครับ
เท่าไหร่เองวะ200
นี่ ยกเบียร์ช้างโชว์เก๋แกจะยกเบียร์ช้างโชว์นะครับ
200
หวานเจี๊ยบ
เยอะของพี่บุญแผ่นนี้เยอะกว่านี้อยู่
เพราะว่าเยอะ
เยอะอยู่นะ
เยอะ
เคนยกทั้งวันเลย ทุกแผ่นอ่ะ
ทั้งวันฝนตกด้วยอะไรอ่ะน้ำท่วมด้วย วันนี้ถ้าผมไม่เมานะถ้าผมไม่แห้งนะ
แต่ วันนี้เนื้อไม่เหนียว
ผมแบกขึ้นบันไดละ
วันที่ผมซื้อมาเหนียวมากเลย
เดี๋ยวนี้ มีกันอยู่
ดูแบบดูแล้วน้ำลายไหลอ่ะ
แต่มันติดตรงที่ว่า
แต่ว่าไม่ต้องเอามือถือพี่ไปย่างนะ
หลังคามันเป็นอะไรเนี่ยที่ว่า
ผมนี่พาขึ้นหลังคาทั้งวันเลย
เดี๋ยววันนี้ฝากเลย ถ้าช่วยงานได้นะผมอยากให้มันเป็นนะผมลองทำเดี๋ยวให้เดินเหยียบหลังคาระวัง
แหมผมมาเจอ
โอ้ย
ตอนนี้ลูกพี่กับลูกน้องจะตีกัน
นี่ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่
นี่ไอ้ตู้นี่
ตู้ รถผมแอร์ไม่ค่อยเย็น
เอ้ยนี่มันรถแอร์รถยนต์เว้ย
เช็คให้
ไม่ใช่แอร์
ได้หมด
ได้หมด
ได้หมดแต่มันไม่ทำ
เหรอทำต้องท
เมาหนึ่งอ่ะ
ำฮะ
เมาหนึ่ง
อุ้ยเมามันหนักไป
กลัวแล้วเมาหนึ่ง
เอา
โอ้มันเป็นเหลือที่ไหน
แอร์ที่บ้านไม่เย็นว่ะโต้
ไม่เยอะ
ว่างๆไปล้างแอร์ให้หน่อยดิ
โอ้ยพี่ผมเลือกคนท
ไอ้ทิวถอยรถกลับมาพี่เมาแล้วเว้ย
ก็หน้ารีสอร์ทหน้าบ้านจ้างให้ผมไปล้างแอร์ผมยังไม่ไปเลย
ขายเครื่องมือทิ้งซะตู้ถ้าอินดี้ขนาดนี้
ผมไม่ได้
ผมไม่ได้ต้องการเงิน
เอาละ
ผมไม่ได้ต้องการเงิน
อยากจะเอาอะไรไปเอาที่บ้าน
เออกินไปเถอะ
เดี๋ยวจะซื้อข้าวหอมกับไอ้เลมอนโซดาไว้รอนะ
ใกล้เองนี่ รีสอร์ทตรงออกไปนี่อยู่ขวามือใช่ไหม
ใช่
ทุ่งนา
โรงแรมโรงแรม
เฮ้ย
เดี๋ยวให้พี่บีขับรถก็ได้
ผมจะขับแล้วเมื่อกี้เนี่ย
เด็กมันแย่งซะก่อน
เกรงใจน้องมัน
ถูกยังครับลูกพี่ไส้กรอกถูกยังครับสุกแล้วครับโอ้ เหลืองๆเลยนะ
แต่มันอยู่แบบเนี่ย แต่อยู่แบบไม่มี
ผมชอบไอ้ที่คีบนี่มากเลย ทำเองเดี๋ยวผมเอากลับบ้านเลยนั่นแหละ
ยืดหยุ่น
ใช้ได้ครับไอ้ทิวอย่างเงี้ย
อันนี้น่ากินครับ
อะไรครับ
นี่สามชั้น
นี่นะ โอ้โหเป็นไงในกล้องพี่สดใสมากเลยนะ
วันหนึ่ง
รสชาติเลย
3 ถุง
ฮะ
อูมามิ
สุดยอดไหม คาดว่าจะอร่อยไหม
คาดว่าจะอร่อย
นี่
อร่อย
มือซ้ายมาละให้มือขวา มือขวาไปเล่นมา
เต๊ะอ่าว่ะ
ทำงานโอเคนะถูกใจผม
ไม่วัดมันไม่น้อยใจเหรอไม่วัดใช่ไหมมันก็ไม่ดีอย่างหนึงคนทำอันตรายครับ
อร่อยไหมอร่อยไหม
ไม่ง่าย
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
แสดงว่าพี่เขาหั่นอร่อยโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
ลำบากเพราะว่าแผงมันไม่มีของ
โอ้ สุดยอดเลยครับ
แต่เรา
โอ้ย
ถ้าจะไปสาย
มีผักด้วย
เราต้อง
หวานเจี๊ยบ
ไม่ต้อง
โอเคครับ
เป็นลำคลอง
เออ
ไอหมูสามชั้น
มาเว้ยวันนี้เว้ย
ว้าวเอากินไปหนู
มาหนอ
เออ
รำ
มาหน่อยดิ เมื่อคืนยังติดใจอยู่
อร่อยไหมอร่อยไหมหนู
อร่อยมากครับ
เบียร์สองกระป๋องแล้วมันคุยหู
ไหวไหมหนู
มีสร้างห้ามโทษเนอะ
ไหวไหมครับ
ต้องพักร่างกายครับ
นี่
ไอ้ตัวสาวสวย
โอ้โหพักร่างกายมึงยกหมดเลยเหรอ
เด็กวิศวะสี่อย่าง
ใช่
ผมนำหน้าคุณไปเป็นขวดแล้วนะ
เอา เมาก็นอน
ไม่รู้ให้นอนกันสองคนแหละวันเนี้ย ห้ามไปนอนเนี่ยให้ไปนอนในห้องสองคนเลย
โอ้จะล็อกห้องเลยวันเนี้ย
อย่ามาพูดเลย แค่
เอ้าทำไมกินไม่ห้าด้วยล่ะ
มีห้าครับมีหก
ยัง
เออ
แหม เราทอดพริกก่อนระดับแรกแล้วทอดใบมะกรูด
อนุ
ใช่ไหม
กระเทียมพริกแห้งใครเอามา
อุ้ยอ่ะ
ไหนครับกระเทียมกับพริกแห้งใครเอามา
ซื้อเอาเดี๋ยวนี้ก็มีขาย
ใช้ได้เลย
พรุ่งนี้ยายมันใช้มันขึ้น
นั่นไง ทีเด็ด
มันใช้ได้นะพรุ่งนี้ให้มัน
ใช้ได้ใช้ได้
เอ้ย จะไม่ได้ตู้แย่เลย
ตู้ใส่เห็บปั๊บเลย ปั๊บนี่ค่ะ
ไม่พี่เรื่องอันเปิดหน้าพี่เปิดหน้า เออเปิดหน้าเอองัด
นี่เหรอ โอ้มีแก๊สอยู่เออ
โอ้โหนูไล่แขกดีหว่า พี่ดูโอ้โหไล่แขกตลอดดูหน้าดิดูหน้าดิน้ำมันกระเด็นเต็ม
มีแก๊สไหมในกล่อง
โอ้ทอดใบมะกรูดตรงลาบเป็ดแล้วพี่เดือง
อ๋อปิดแก๊สปิด
ไม่เอาไม่กินลาบเป็ด
ฮะ
กันไม่ได้
อ๋อใช่คนเหนือเขาไม่กินลาบเป็ดเลยว่ะ
เดี๋ยว
โอ้นี่
เป็นภาระไผ่
ทีเด็ดทีเด็ดทีเด็ด ไม่เป็น
ภาระไม่มีใครเป็นภาระ
เป็นภาระผมเดี๋ยวให้พี่บีขับรถกลับ ผมไอคิวเมาแล้ว
ไม่เอาอ่ะพี่บีชอบเข้าเซเว่นอ่ะ เดี๋ยวคนเมาอ่ะเดี๋ยวเขาจะว่าให้อีก
มีอะไรจะพูดไหมลูกพี่
ไม่มีแล้วครับ
เนี่ยว่า
ทำท่าเหมือนคนเมาอ่ะ นี่ ดูเชฟก่อนเชฟก่อนเชฟ
ไอ้ที่มัน
เนื้ออะไรเนี่ย อ๋อนี่เนื้ออยู่นี่เนื้อนี่
เรื่องนั้น
ครับผม
ไปสมัครหน่อย
สมัครอะไรครับ
ผมจะเป็นเด็กฝึกงานไง
ได้ครับ
ผมขับรถเป็น
นอนดึกไหมนอนดึกได้ไหม
โอ้โหยันเช้าได้
โอ้ยงั้น เป็นรปภเลยกัน
เวนแท้ สี่หายเลยสิ
สัมภาษณ์พี่เขาด้วยพี่ครับทำไงครับ
อันนี้พี่ทำอะไรครับ
ดูเอาเองครับ ดูเอาเองครับ
สอนง่ายจริงๆว่ะ
นี่ทีมงานเรา ทีมงาน character พี่เขาก็จะกูติงกูติงนี่แหละไม่ไปถือสาพี่เขาเออมึงจะไปทำอะไรพี่เขาน่ะ
ได้ลูกพี่ดีแต่วะ
เออเขาคั่วหมดว่ะ
ได้ลูกพี่ดีว่ะ
คั่วเมื่อกี้เอาใส่ลงไปหมดแล้ว
ชมไปที่อาหารโอ้โหน่ากินมาก
เหนื่อย
กินเลย ถ้าใครเป็นคนตัดต่อ
เฮ้ย เอ้ยตัด
ก็ไอ้ทอบผมยิ่งอยู่ละ
ผมตัดเอง
ไอ้ที่เมียโทรมาตอนเช้าตามหลักเมียไม่เคยโทร
ต้องตัดใบตองนะสูตรนะวางเลยใส่เลย
จะโทรมาเคลียร์ไงเมื่อคืนมันเป็นยังไง
ใบตองแตกหมดเลยข้างหลังอะ
เอาเหรอ
เพราะเมื่อคืนโวยวายเมีย
มีเต็มเต็มไหม
ผมโทรไป
เดี๋ยวไปตัดให้
ฮะ
โทรไป
เหรอโอ้แสดงว่า
เดี๋ยวเพิ่งวางเลยเดี๋ยวหาใบตอง
รู้ตัวเองว่าตัวเองผิด
คุณพูดดีจังพูดหวานตลอดแหละ
เหมือนกัน
อ่า
อันนี้กับไอ้เจ้าเขาก็โทรไปเหีย
งั้น
เพราะแต่คือมันปิด เดี๋ยวซ้ำนี่แล้ว มันไส้อ่ะก็กู
อร่อยบอร่อยมั้งเปรี้ยวเปรี้ยวอร่อย
เอา เอา
มะนาวเยอะ
น่าจะเปรี้ยวไม่รู้กี่ลูกแล้วมะนาวนะ
มะนาวไม่เปรี้ยวเว้ย
กินร้อยตึงแล้ว มันจะโอเคแล้วอุ้ยมะนาว มะนาวเราไม่ได้ซื้อใส่ไปเถอะ นี่ ว้าโคตรเท่หมุนหาแสงด้วยหนู
มือใช้ได้หรือเปล่า
ลองบอกว่าไม่ได้ไม่ได้กินอีกเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้ ยังไม่เคี้ยวเลยโอ้โหแล้ว
แค่อมนะ
แค่อม อ๋อ
แค่เอาลิ้นไปสัมผัสก็รู้แล้วว่าอร่อย
มันมี texture ไหมพี่
โอ้โหสุดยอด
สุดยอดสุดยอด
ดูยังไงก็ปลอมเว้ย
อื
ดูยังไงก็ปลอม
ม
โอกาสหน้าจะกินอีกไหมครับพี่
กิน
นี่ อ๋อครับมันต้องมีผักแก้มนี่ใช่ถูกต้องเนี่ยกินวิธีกินที่ถูกต้องครับมับเข้าไป นี่เด็ดผักใส่เยี่ยม แหมพวกทำก็บอกเยี่ยม ชิม ฝีมือเชฟตู้ครับ นี่พล่าเนื้อ
อืม นะครับ
สุดยอดครับรสชาติอร่อยมากครับ ปรุงไป3 รอบครับ
อืม
รอบนี้สุดยอดมาก หอมมะนาวมาก โอเคหวานเจี๊ยบ